ก็เนี่ยเออ ไปไปมามาเนาะ
ครับตอนนี้เรามาเปิดใจพี่มานาสตอรี่ครับเปิดใจ
ไม่ที่นี่เราพี่มีน้องอยู่ด้วยกันเนี่ย มีความม่วนซื่นโฮแซวกันเนี่ยก็พอ
แล้วว่าพี่จะเตรียมอะไรมั่ง
คำว่าลากกอกคือ ไอ้พวกคนมันมาสร้างประเด็นแล้วมันก็ไปเลย
อืม
ด่าตั้งแต่ตรงเนี้ยไปถึง เออมันก็มาอีกไม่ได้
อ๋อ
เราเนี่ยจะมีความเป็นพี่เป็นน้อง เรา
ครับ
เยี่ยมบ้านเราเราก็ไม่ได้เพราะว่าเราที่นี่เราก็มีความมีความผูกพันมีความสัมพันธ์เนี่ยต่างมาได้บ่
ไหนว่าจะไปของตลาดนัดแล้ว
อีก
ใจก็ที่เข้าไปในไลฟ์สดไงบอกว่าพี่ขายของตลาด
หลายหลายอย่าง
เอาเด้อยาย
อ๋อจะไปอยู่แต่
จะจะมานานะ
เออ
พรุ่งนี้มานาเตรียมอะไรไปมั่ง
จะไปขายอยู่แต่รอก่อน
เตรียมเตรียมใจไปยังไง
เออ ครับ
เอาพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
ผมก็จะไปให้กำลังใจป้าจำลองนะฮะ แล้วก็
ฮะ
อะไรเกี่ยวอะไรกัน
อย่าไปจะจำลอง
มั่วแล้วเนี่ย
เราไปให้กำลังใจทุกคนเลย
พวกผมเนี่ยต้องไปให้กำลังใจพี่
โอ้ย ของตัวเองอะ
เออ เออ
พี่มันไปไปสับมาเนี่
เออ
อืม
ย
ไปให้อยู่กับเรา
ก็กำลังใจทุกคนนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กัน
ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาด้วยเหรอพรุ่งนี้
มีครับไม่มี
ก็มีได้ยินอยู่
เอาไม่มีเหรอ
มี
ไม่ใช่เหรอ
มี
ไม้นะ
โอ้ยจะตายแล้ว
ผมมีเหรอ
เรื่องไม้นะ
โอ
จริงเหรอ
้
เออ
พรุ่งนี้มีอ่ะ
มันไม่มีนะ มีสองคน
มี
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 ก็มีเจ้าช่างพงมีลุง
ต้นกระถิน
ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
ต้นกระถินลา
เขา ออกไปแล้ว
อยู่
บอกแล้วเหรอ
อืมเขาว่าไม่มี เขาบอกว่าน่าคือไปแล้วไม่มี
จริงเหรอ
เหรอ กัปตัน
ใช่ครับ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงเหรอครับ
จริงเหรอ
ผมตกข่าวจริงๆนะเนี่ย
โอ้อาจารย์นอนนะ
ข่าวเนี่ยมันมาจากไหนจริงอ่ะ
ไม่มีนะคือตอนนี้มีสองคน
ไม่การ
อ้าวเหรอ
ใครวะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เห็นเองครับ มีอยู่สองคน
ว่าโลดมันบ่ได้แม่นความลับ
นี่ไงลูกสาว
อืม
เพราะพรุ่งนี้ก็ต้องไปอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อลูกสาวคือคนนี้อ๋อ
อ่าอ๋อ
ลูกสาวคนนี้
ข่อยสิถือแควนกันย้อนหมู่เจ้าหันกล้องมานี่ล่ะ
เนาะ
คือมีอยู่สองคนนะครับ อย่างที่เป็นข่าวนะฮะ
แต่ FC เขาพูดว่า
อ๋อไม่มีครับไม่มีเป็นข่าวลือฮะ
สามมีสามนะฮะ
มีสามคนค่ะ
มีสาม
ข่าวลือ
ข่าวลือเหรอ
ก็นะ
เฮ้ยมันมาสามคน
รู้สึกว่าจะเป็น คนคนที่สามอ่าเดี๋ยวอ่า
มาสามคนเจ้าคือสิได้ไปผู้เดียว
ใช่
เออเป็น
เออ
เห็นบอกว่าขับเครื่องบินเครื่องบินนี่แหละ
ไม่ถ้า
ตันหรือเปล่า
ถ้าไม่มาสามคน
อ๋อ
น่าจะไม่มาหรอก
คนละเรื่องเดียวกันแล้วนะ
โจ้ อื้อหื
อันอันนั้นเขาให้ฉายาหรือเปล่าขับเครื่อง
อ
เครื่องบินขับเครื่องเขาว่าอย่างนั้นนะ
บินนะ
แม่น
เอาอีกแล้ว
อ๋อ
ใช่กัปตันหรือเปล่าวะ
พี่กัปตัน
ใช่ไหมยายจำลอง
เออ
ถ้าไม่มีพี่มานาวันนี้เนี่ย
เอ่อจะรีบบุกมาทำไม
เออ
คุณคุณไม่ต้องมาปกปิดหรอกความ
ใช่
เออ
เออ
จริงก็คือความจริง อืม
ฮะ
ไปไปสามจะเหลือสองได้ไงอ่ะ
พี่มานารู้
ยังไม่รู้ตัวเองว่า
พี่
อ๋อ
ชะตาของตัวเอง
เออ
แขวนอยู่เช่นได้
เออ
กูเงืดไหลว่ะ
ใช่
โอ้ จะให้เขาสอง
ฮะ
เดี๋ยว
คนจะมาคนเดียว
อ่ะพี่
มันหนักกว่านั้นผมถามก่อน
อันนี้พี่มานาเขารู้ไงแล้วก็
เออ
พรุ่งนี้มีนายหรือ
ต้องฝึก อืม
ผมถามก่อน
อ๋อ ผมก็ไม่รู้นะผม
เอา
ต้องถามเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะ
มีหรือไม่มีครับ
เอาไม่อยู่ให้เห็นในการแล้วได้บัตร
เอา
ไม่ไม่อันนี้พี่มานาเขาไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้พี่
มันต้องอยู่แล้ว
รู้อะ
เออ
เออ
อืม
ก็รอลุ้นเอาพรุ่ง
ต้องเตรียมการสิ
เออ
นี้
อืม
ไม่ได้อยู่ที่นะครับว่าเป็นยังไงแต่ว่า เอ้า
ไม่รู้แล้ว
ฮะ
ก็แล้วพูดนี่นะแต่ว่าจะเตรียมใจยังไงถามแค่นั้น
อืม
เราไม่
อ๋อ
อืม
เป็นต้องไปเปิดเบอร์ดอก
อืม
ครับ
อืมจะมีกำลังใจแล้ว
จริง ๆนะผม มีคนกตกตนี่แหละเห็นเขาว่าอย่างนั้น
ครับ
ใส่หมวกสีดำม่วงอย่างเงี้ย
อืม
อ้าวกัปตันนี่หว่าเฮ้ย
ฮะเฉลยเอาเลย อะไรนี่พี่มานานี่
ก็นะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณยายจำลองนะพรุ่งนี้เนาะแล้ว
เจ้าก็ไ
ครับ
ก็
ด้เนาะ
ให้กับอดิศรเขาทุกคนที่ไปนะเป็นกำลังใจให้กันเนาะ
ครับ
ผมก็จะไปไลฟ์สดอยู่ที่หน้าศาลเหมือนเช่นเคย
สรุปพี่ไม่ได้เข้าไปข้างในนะ
ไม่ได้เข้าไป อืม
อ๋อ
รอเบิ่งพรุ่งนี้
เอารอดูนะครับ
รอรอดูพรุ่งนี้นะ FC นะฮะ
ถ้า
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
หยุด
ว่ายังไง
อ่าอ่า
ถ้าสมมุติว่ามานาเข้าไปพรุ่งนี้
อ่ะ
เออ
เจอ
เจออะไร
เราจะทำยังไงดี
เจอยาย
จะไง
เจอยายลองจัดเลยนะ
เจอแน่ๆเออ
อืม
จัดหนักพรุ่งนี้กัปตันจำไว้เลยเด้อ
จัดหนักเลยนะ
ถ้าไลฟ์สดอยู่ลงไลฟ์เลยเนาะ
อ่า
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 ถ้าถ้าช่องนี้
อ่
ไม่มี
อ่า
า
เท่าที่เช็คมาไม่มีชื่อผมนะครับ ทุกคนรู้สึกว่าจะมีอยู่สองคนคดีนี้แต่ก่อนเขามีสิบแปดคน
อ่า อืม อืม
เขาจะตัดออกทีละคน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  ตอนนี้เหลืออยู่สองคน
อ๋อ ครับ
ซึ่งก็รู้สึกว่าเนี่ยก็ตัดไปแล้วนะครับ ก็
อืม
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องพูดง่ายๆนะครับจะมาเป็นกำลังใจให้กัน
ครับ อืม
แต่ตอนนี้มีสองคน
นะฮะ ครับผม
มีกัปตันหรือเปล่าวะ
ไม่อันนี้คือพูดจริงหรือพูดเล่น
ก็นั่นน่ะสิแม่
ฮะ
ไม่ไอ้สองเรือสองคนเนี่ย
ถึงว่าเนี่ย
เจอสองคนนี้พูดจริงพูดเล่นพี่
จริงๆอันนี้ผมก็ยังไม่
มันมัน
พูดจริงนะ
เข้าใจนะ
แต่ค่อยก็เข้าใจคือ
อืม
แมงทับพลูได้
อืม
อืม
อ้าวแพ้ไปแล้ว
ไม่จริง
เพราะไอ้แมงทับพลูถ้าไม่มีแล้วก็จะไม่อันนี้แล้วอ่าไม่มาใหญ่
ใช่ ใช่
ๆ อืม
แต่ถ้าพรุ่งนี้นะ
ใช่
ถ้ามานาเข้าไป
อ่าฮะ
ที่นั่นนะเจอยาย
ไม่มีคุณยายไม่
เจอนะครับ
อืม
ไม่มีไม่มี
เจอ
จัดหนักเลยครับผม
จัดหนักกลับมานี่จัด
อ่า
ไม่มีแน่นอน
เลย
จัดหนักนะครับผม
เพราะว่าเช็คมาแล้วไม่มี
ไม่มีนะพี่มานา
มัน
ไม่มี
เขาปลด
ยืนยันว่า
ใคร
ไปหมดแล้ว
ไม่มี
เนาะ
เดี๋ยว
มีอยู่สองคน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่มนาตอนนี้ตอนที่กลับไปอยู่ที่ไหน
อ่า
ปทุมใช่ไหม
อืม
โอ้จะบึงไหม
อ่า เออ
ก็มาทำคอนเทนต์เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยว
เออ
ฮะ
เดี๋ยวพังเด้อ
อืม
อืม
มัน
อันนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับทุกคน
มันเป็นอันปัญหา
ครับ
เราก็นั่งเซวเซ
อัน มันเป็นปัญหาปริศนาแล้ว
เซวนามาเมาะ
ใช่
บานนี้
แม่ๆกันนะครับทุกคน
ปริศนา
เราต้องรอดูพรุ่งนี้
ขอบคุณสำหรับ
ใช่
ว่า
คลิปนี้ฮะ
มานาสตอรี่นี่จะเข้าข้างในหรือจะอยู่ข้างนอก
ใช่
อืม
เราต้องมาลุ้นแล้ว
พี่มนาพูดจริงหรือพูดปลอมนะฮะ FC
เออ เรามานาพูดจริงหรือพูดเล่นไม่
ก็ มีอยู่สองคน
พูดเล่นนะครับ
ได้พูดปลอม
นะฮะเซเลบ
ครับผม
เอาว่าอย่างนั้นนะ
ค่อยก็งงเลย
แล้วก็
เพราะเรื่องนี้ผมก็ยังงงๆอยู่นะ
งงนะฮะ งงนะครับ
งงงง
ผมก็เลย
ทุกคนสับสน
ผมก็งง
ใคร
เราเรา
งงไปหมดเลย
งงไหมยายยิ่งงง
กำลังงงนะครับว่า
เออ
เลย
พรุ่งนี้สรุปว่ามีใครต้องเข้าไปข้างในบ้างนะครับ
อ่านะฮะ ใช่
ต้องมี
ก็
ได้ยินข่าวมาสามคนนะ
แน่นอน
ก็คือสืบเนื่องมาจากป้าจำลองอยากจะถาม
ฮะ นะครับแต่พี่มนาก็บอกว่าสองนะฮะ
อยากจะรู้
อยากจะถามว่าพี่มนาเตรียมตัวยังไงบ้าง
ว่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฮะ
นะ แต่ว่าพี่มนาก็ตอบมาว่าประมาณนี้
ว่าไม่ไม่เกี่ยว
ไม่
ครับ
ผมก็เลยงง
เกี่ยวไม่เกี่ยวกับพี่มนาเลยนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
งานมี
มีอยู่
เป็นยังไง
มีสองคน
สองคน
ครับผม
นะฮะ
อยู่ส สองคนใครเนาะ
เอาแล้วนะทีนี้แล้วครับ
รอดูพรุ่งนี้มีใครบ้างก็
ใคร เนาะเป็น
ก็รอดูพรุ่งนี้นะครับ
รอดูพรุ่งนี้
ปริศนาแล
อ่า
ใช่
้
รอดูพรุ่งนี้นะฮะ
ว
ถ้าเกิดอยู่ดีๆเขาเรียกมานาเข้าไปแล้ว
เจอยาย
ก็ก็คงไปเป็นพยานนั่นแหละ
อ๋
อืมไม่มี
เอา
อ
อะไร
เอ้า
เป็นอะไรก็เกี่ยวคือเขา
นั่นเห็นไหม
เกี่ยวนะฮะ
เออ
เพราะว่าสามคนเออ
เสร็จเลยว่าเดียแมง
เออ
อืมอ่า
ตะพู เจ้าจะเข้าข้างยายหรือจะเข้าข้างมานะ
โอ้ยพี่ผมก็เข้าข้างยายนะครับผม
เข้าเออถู
อ่า
กถูก
เออไปเป็นกำลังใจให้
ถึงยังไงก็ช่าง เพราะว่าคุณเข้าไปอยู่ข้างใน คือแสดงว่าคือคุณ
ใช่
เออ
นะครับ
ถึงคุณจะไปเป็นกำลังใจ
ใช่
เราก็อยู่ข้างนอก แต่คุณเข้าข้างใน
ใช่ ใช่
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดหนักเลย
อืม
จัดหนักเลยยายอ่า
มานานี่เสร็จ เสร็จยายแน่มึงเอ้ย
รอบ
เออ
รอบล่าสุดพี่มานาเข้าใช่ไหมรอบสุด
ไปอ่าก็ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้ ก็ไปนั่งเป็นอะไร
อืม
ใช่ใช่เลยยาย
เป็นอะไรได้
เข้าไม่ได้หรอก
เข้าไม่ได้
อืม ได้
มันเป็น
เข้าไป
เป็นกำลังใจก็อยู่
สิทธิของส่วน
คือ
ข้างนอกสิ
บุคคลนะ
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะมีศาลาอยู่หน้าศาลเนาะ
อ๋อศาลา
ถ้าลุงพลเข้ามาเนี่ย
ศาลานั่นน่ะ
อืม
ศาลานั่นเขาเข้าไปพักพิงกินข้าวแล้วก็ออกมาเราจะถือกล้องเข้าไปถ่ายไม่ได้
อืม เออเราก็ไปนั่ง ให้กำลังใจ ใช่ใช่
อ่า
เราพันจะ
อืม
นั่นแหละ
เข้าไปพันจะถ่าย
อยากขาย
ครับ
เออ ก็ไปนั่งเป็นกำลังใจให้กัน
อยากถ่ายได้ อ่า
ประมาณนั้นแหละ อืม
นี่นะฮะที่สรุป
อืม
ผมก็นั่ง
ว่า
สรุปว่าพรุ่งนี้มาได้ไป
คือ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ FC ทั้ง
เดี๋ยวเราลุ้นอืม
นะ
สามท่านนะฮะ
พี่
อ่า
อ่าพี่
มานา
ลุ้นมา
มานานตัดไปนะฮะ
พี่มานายืนยันนะครับวัน
อ่า
พี่มา
มา
นี้พี่
นาเตรียม
ยืนยัน
มานา
เงินค่ะ
นะฮะ
พี่มานาไม่ได้เข้า
อ่า
มานะ
นะครับ
นี่นะ
ครับผม
พรุ่งนี้เจ้าเตรียมเงินเลยค่อยจัดเจ้าหนักแน่
อืมนั่นแน่อ่าอย่าเล่นกับยายจำลอง
แหม เตียง อย่าเล่นยายนะยายของแท้
นะ
อย่าลองมีค่าปรับพี่มานา
เอ
ไม่
นะครับ
อ
เป็นไรผมมีนี่อยู่
นะ
ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้
มี
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
เกี่ยวนี่สอน
นะ
มีสิบแปดล้านอยู่
อัน
ไม่
ตอนนี้
นี้สอนไม่ได้เกี่ยว
เกี่ยวครับ
ไม่ได้เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
สอง
เลยนะ
ครับ
คนนี้ไม่ได้เกี่ยว
เออ
สามคนนี้ไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวกับเจ้า
ได้
แมนบอ
อ่ะ
ใช่
ภู
เออ
อืม
อ่ะลุ้นกันครับพรุ่งนี้ครับ.
รอลุ้นกัน